กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องมื้อนี้ ผมสิพามา ลาบ ลาบเฮือน ยำกับบ่รู้พี่น้องขนมจีนใส่ปลาทู มีปลาทูมีขนมจีน อันนี้เป็นอันตะไคร้พี่น้องตะไคร้หั่น หอมหัวใหญ่ พริกสดหั่นพี่น้อง แล้วก็ เม็ดไอ้ผักกระถิน ใบผักอีตู มะนาว ลูกโดดพี่น้อง ส่วนของปรุงก็จะมีพริก พริกป่นพี่น้อง อ่ะมาปรุงกันเลยพี่น้อง ใส่พริกป่นลงไป บ่ต้องใส่หลายพี่น้องมันจะเผ็ด มื้อนี้บ่ได้กินข้าวด้วยพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ทันเอามันง่ายๆโลดมื้อนี้ อันนี้ก็ ครบบ่ครบบ่รู้เอาใส่ผงนัวไปหลายๆพี่น้อง อันนี้น้ำตาลด้วยพี่น้องใส่น้ำตาลเป็นน้อยนึง ให้มันออกเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ไปซ้อนหนึ่งก่อนพี่น้องเอา ส่วนอันนี้ เป็นน้ำยำ สูตรปลาร้าคือกันพี่น้อง นี่ก็ได้ น้ำยำสูตรปลาร้า เอาใส่ไปหลายๆโดยพี่น้อง มันจะได้นัวๆ บีบมะนาว เนี่ย มะนาวลงไปเลยพี่น้อง มะนาวลูกหนึ่ง แล้วแต่ผู้มักเปรี้ยวมักเผ็ดมักหวาน จัดตามชอบเลยพี่น้อง บ่มีถูกบ่มีผิดดอกไอ้ประเภททำกับข้าวเนี่ย ผมจะคลุกใส่รวมกันไปเลยนะพี่น้องเลยเนี่ยเนี่ย รวมไปเลยปลาทูทอดสามตัวเลยพี่น้องผมใส่เนี่ย เนี่ย อุ้ยหอมห่วยเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้คือหอมคักแท้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินซอยกัน จักเขาเอิ้นหยังพี่น้องเอิ้นบ่ถูก ยำขนมจีน หรือมันก้อยหรือมันลาบ หรือมันหยังก็บ่รู้หรอก แล้วแต่สิเอิ้นพี่น้อง ตอนนี้ คลุกเคล้าใส่กันไปหมดแล้ว เอาบาดนี้ เอิ้นหยังก็เอิ้นเด้อพี่น้อง โซยอย่างเดียว เนี่ย เป็นยังไงบ้าง เนี่ย มามามาพี่น้องมา แซ่บๆนั่นกันรสมือ ยำขนมจีน สาวน้ำปลาร้า นี่ผักก็มี นี่เลยพี่น้อง มีหอมหัวแยมาแก้มแล้วกัน คะน้าสองยอด เอาวางนี่เลยพี่น้อง นี่ลูกโดด มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาแซ่บๆนั่นกันมือนี่บ่มีหยังไรกินแบบง่ายๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเอาพี่น้องมา ก่อนเบิ่งกับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงแรงใจผมเด้อพี่น้องเด้อ อืมน้ำลายไหลพี่น้อง เอาลองซีมเบิ่งก่อน โอ้ยพี่นะขนาดซีมนี่พี่น้อง อืม แซ่บเสยพี่น้อง น้ำยำนี่ไหม แซ่บแซ่บ ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง เนี่ย โดดกัดเข้าไปพี่น้อง นุ่งกันหลายหลายพี่น้อง แซ่บตัวเลยพี่น้อง มาเจอพี่น้องมากินรอบดึก สองทุ่มแล้ว น่าไปขนของให้ลูกสาวพี่น้อง ที่มหาลัย สิแข่งกีฬากัน ขนชุดขน ป้ายขนเสื้อผ้า ขนนั่งร้าน ให้ลูกสาวพี่น้อง อืมขอโทษ แซ่บเลยพี่น้องแซ่บเสยเลยมา มันหิวข้าว แซ่บน้ำยำ พริกขี้หนูสวน เผ็ดกำลังดีพี่น้อง ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ยในห้อง จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว จวดแล้วพี่น้อง คักแล้วคักแล้ว เหลือแต่เครื่องล้วนๆได้ที จวดครับพี่น้องเอ้ย โอ้ขอตัวขอไปพี่น้องเผ็ด จวดขนาด โอ้เผ็ดพี่น้องน้ำตาไหลเลยบัดเนี่ย คักบ่ จวดเลย เอาพี่น้องสำหรับนี่ก็ บ่มีหยังหลาย ก็ได้ ยำข้าวปุ้นกันแล้วกันเนาะพี่น้องยำข้าวปุ้นใส่ ปลาทู แล้วก็ใส่น้ำปลาร้ากับน้ำยำนี่แหละ คักขนาดพี่น้องโอ้หมดเท่านั้นแซ่บ พอกันดึกๆดึงๆเสียพี่น้องต่อไปก็ที ประมาณนี้แหละจังใดก็ อย่าพึ่ง เบื่ออย่าพึ่งอันนั้นผมเด้อพี่น้องจังใดก็ค่อยเป็นกำลังแรงใจผมนะ เพราะว่า คนชีวิตคนเฮ็ดงานแบบนี้แหละพี่น้อง จังใดก็ ขอฝากเป็นกำลังแรงใจคือพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ เอา ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป สำหรับในช่องแก่นกินชม channel ตกจากลาก็น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ